นด้วยแต่ไม่มีแว่นอ่ะ ใส่แมสแล้วกันเฮีย
เออมึงแต่งแบบว่า
บริการอะ
บริการ
แล้วร้านไหนมันมีขายแว่นมั้งวะ จะซื้อแว่นแบบ
ร้านนี้ก็มี
แสงอะ เป็นกองแสง
เฮ้ยเอาชุดไหนดีอะชุดไหน เลี่ยน
วอล์ก
ไอ้ต้ามึงให้ลูกน้องมึงมาแบบว่าทำให้กูเป็นประธานให้หน่อยได้ไหม
ขอโพสเสกยาก่อนได้ปะล่ะ
โอ้
เฉยๆคุยเฉย
เฮ้ยคุยเป็นแฟนเจนนิเฟอร์เขาคุยกันเป็นแฟนกับหมอป่ะ
เอาดี
ใช่ใช่ใช่เนี่ยกูตายอยู่ข้างๆเขาเลยเนี่ย
เอาเฮียแล้ว
เอาดี
เออกูนอนอยู่ข้างๆเขาเลยเนี่ยไอ้สัตว์
อกหักแล้ว
งั้นก็มาช่วยกันหน่อย เรายัง
เธอคือคนที่ทำให้ความเจ็บปวด
มาช่วยกัน
แต่ในวันนี้ ผมก็ได้รู้ว่า ผมคิดผิด เพราะวันที่ผมเจ็บที่สุดในชีวิต ไม่ใช่วันนั้น แต่เป็นวันนี้
ไอ้บอสโดนลงรถตายวะไอ้บอสตาย ครับ สวัสดีครับ รบกวน ดูคนเจ็บด้วยครับ
วางเลย
โอ้หาหมอหมีสุดที่รักเราดีกว่า
เอาหมอไม่ดูบัตรประชาชนหรอ
หมอหมีฉีดยาให้น้องหน่อย
แป๊บนึง
ท่านประธาน ท่านประธานคนนี้ ท่านประธานคนนี้เป็นไรครับเนี่ย
เจ็บที่ต้อง รู้
เอาเข็ม
เอาเข็มใหญ่ไปเลยครับ
โอเครอเลยครับ
ท่านครับ
เจ็บที่ต้องรู้
จำได้
พักผ่อนนะ
ลองภาวนาเป็น backspace นะครับปุ่มลบครับ
โอ้
มันไม่หาย
โอ้โห
เราสงสัยเราเลยครับ
คนตัวลายคนตัวลายนี่นะ ทำได้ครับ
เสียงอย่างใกล้
ไอ้เหี้ยมอนตอนตาย
หมอหลังกำแพงอ่ะหมอได้ยินหรือเปล่า
ไม่เคยที่จะแย่แส
หมอหลังกำแพงฮัลโหล ได้ยินผมหรือเปล่า
พี่คนตายคนคุณดีต่อหน้าเลย ประธานคนนี้ครับเข้มแข็งไว้นะครับ มาเป็นใครน่ะ
เฮียกูหลงในห้องพยาบาล กูหลงในโรงพยาบาล
ใช่เหรอ
ไอ้แสงไอ้เหี้ยหมอไอ้หมอคนนั้นมันไม่มา
ไอคอนไอเจนนิเฟอร์นะ
เจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์คิมนะ
เดี๋ยวออกไปกูตายอีกทีใช่ไหม แล้วมึงบอกว่า ถ้าเกิดเจอหมอเขาเนี่ยบอกว่าผมมาหาหมอหลายรอบแล้วเขาไม่เจอครับ
คืออะไร
ก็แบบ
เป็นดาวแล้วเป็นดาวแล้วโอ้
กด control กด control กด control ไอสัตว์เดินนำหน้ากู
control เหี้ย control ไม่ได้ช่วยเหี้ยเลย
โอ้โห
เหี้ยเอ้ย
เจ็บที่ต้องรู้
คนนี้ไม่อยู่อ่ะไอเจนนิเฟอร์โอ้เห็นเจนนิเฟอร์แล้ว
เนี่ยเสื้อสีชมพูไง
ท่านประธาน
เหี้ย
จำใจ จำใจเฮ้ยท่านประธานคนนี้
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยคันแดงอยู่อ่ะไอ้บอส
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยโอ้ย
ไอ้บอส
ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยช่วยด้วยครับมีคนตายช่วยด้วยครับมีคนตาย
มีมาตอนออกไงเหี้ย
Impostor
น้องมันอยู่ตรงประตูนะไนท์
เอ้า
มันเอาอะไรไป
ไอ้เหี้ยมันตามหมอดิ
เออไอ้เหี้ยแดงนี่ใครวะ ไอ้เหี้ยบอสไอ้สัส
ครับเพื่อนผมโดนรถชน
ประตูใหญ่เลย
ตอนแรกมาตกเขาตายเอง
5 นาที
ไอ้เหี้ยตอนแรกมาตกเขาตอนนี้นอนเอง
กลับมา
คนเหี้ยอะไรเหี้ยบอสไอ้สัตว์ เฮ้ยตอบเฉยเลย
เดี๋ยวอยู่ไหนอะ
แซงเดี๋ยวกูไปนอนรอนะกูไปนอนรอนะแซง
นอนรอ
ทักอย่างนี้เลยเหรอ
ซื้อด้วยนะ
ธุรกิจก็มา
ซื้อด้วยนะ
ของที่รักไม่ต้องซื้อก็ได้
โอ้ที่ไหนครับเนี่ย
เขา
เป็นไงบ้างข้าว
เอาตรงนะ
รู้สึกมึนจังเลยอ่ะเหมือนโดนกระบะชนเลยเนี่ย
ไอ้แซงผู้ชื่อกูแซงผู้ชื่อกูผู้ชื่อกู
โอ้ท่านประธานคนนี้ครับ
ไปนอนได้แล้วนะ
ครับผม
ตอนนี้เดี๋ยวไปเปิดนะ V2 อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เปิดไปเท่าไหร่60 ลูกไม่ได้อะไรเลย บัตรยังไม่ได้เลย
60 ลูกเลยเหรอ
เออมึงเดี๋ยวกูถามว่ามึงเป็นไงบ้างวะข้าว แล้วมึง
ครับผม
แล้วมึงก็บอกว่า ไม่เป็นไรครับประธานคอนนี่
ครับผม
ไป เอาไอสัตว์
กูกดปุ่มตะโกนอยู่
User joined your channel.
รู้สึกหล่อจังเลยเดินท่านประธานคอนนี่ รู้สึกหล่อเท่จังเลย
ไอสัตว์ ไปดิ
เปลี่ยนท่าเดินก่อนท่าเดินก่อนเปลี่ยนท่าเดินก่อนเปลี่ยนท่าเดินก่อน
ไปเปลี่ยนชุดสิ
อ๋อโอเคครับคอนนี่ คุณหมอครับ ผมรู้สึกเข้มแข็งแล้วคุณหมอ
โอเคครับผม
เป็นไงบ้างวะข้าว
ผมรู้สึกเข้มแข็งนะครับท่านประธานคอนนี่
ปะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ ท่านประธาน
ไม่พากูไปเบิกไอ้นี่หน่อยกาลาด
พอละวันนี้เล่นพอละ
เออเหี้ยอะไรก็ท่านประธานคอนนี่ครับเฮ้ย
เอ้ยลงรถก่อนลงรถก่อนลงรถก่อน
ไปหนีเลยชนกูมาเยอะไอ้
ไปพากับกูหน่อยไปพา
อันนี้มึงปะเนี่ย
แต่มันจะดีกับผม
ใคร
รถกระบะเนี่ย
ไม่รู้ไปคันแดงคันเดิมอ่ะ
อ๋อเร็วๆมาเร็ว
แล้วมึงยังจะคลองคันนั้นอีกเหรอ
ตำรวจจอดตรงหน้าตำรวจด้วยงี้จับเลย
ไอ้ต้าเหลือ
ชอบใจ
เหลือบำเพ็ญเท่าไหร่เหลือบำเพ็ญเท่าไหร่
15 จุด
ไปช่วยไปหาไอ้ต้าเร็วไปหาไอ้ต้า
กูเหลือ9 กูเหลือ8 จุด
ไม่ได้กะข้าว
อย่ามึงเดินเข้าไปก่อนนะแล้วบอกว่า ไม่ทราบว่าคุณกะลาอยู่ไหนครับ
กูฝากเงินแป๊บ
มันรู้อะ
เฮ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้ว ได้ยินทีไรไม่เคยรู้สึกอยู่กับตัวเลยเฮีย
เหลือ7 จุดแล้ว
ใจเหม่อลอยเนี่ย
เฮ้ยไอ้สัตว์
อะไรกัน
มึงมาดูดิมึงมาดูดิ
โอ้ยครับกัปตัน
ต่อยกูดิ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 ต่อยกู
แม่งโง่มาดูไหนไปดูไหน
ต่อยกู
ไปดูไหน
ไปดูดิไปดูดิหมอว่างไหมไปดูดิหมอว่างไหม
หมอว่าง
ต่อยกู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 เออ
เดินนิ่งกูเรียก
ไม่อุ้มกูเข้าไปสิอุ้มกูเข้าไป
โอ้ไม่ก็เล่นไปแล้ว
ประธานคอนนี่ประธานคอนนี่
เขาเป็นไรอ่ะเขาเป็นไรอ่ะ
ประธานคอนนี่
เป็นไรอ่ะ
เหลือ5 จุดแล้ว
หมอว่างไหม
ว่างเยอะเลย
คุณหมอเจนนิเฟอร์ครับ
ผมหน่อยช่วยผมหน่อย
ท่านประธานคอนนี่รู้สึกเป็นลมครับ
ผมรักษาการแทนพันโลงคนเก่าครับ
เฮ้ยมึงใครวะ
โอ้นี่มันกะลาดิ
เฮ้ยออกไป
กะลา
ไม่เหี้ย
ทำความสะอาดอยู่
อุ้ยปั๊มปั๊ม
จ้า
นี่คนคะเนี่ยกี่รอบเอ่ย
ครับ
ไม่หมายถึงวิ่งมากี่รอบ
กี่รอบเอ่ย
ท่านยังเข้มแข็งอยู่หรอครับ
เฮ้ย เอ็งเงียบๆหน่อยดิบริการ วันนี้ผมมาประมาณ10 กว่ารอบแล้วครับ
เจนนี่
หลบไปดิ
คุยอะไรกับหมอ ในมี something กันดิ
ไปจะรักกัน
ใช่เปล่า
ที่มันจะดีหรือไม่
something กับผบหรือเปล่าผบหรือเปล่า
รู้
แน่
ชักจะเหี่ยวตาย
กับอันนี้เดินอะไรมาคะ
คุณจะอกหักนะครับ
โอ้
เอาสาระค่ะ
อ๋อน่าจะเป็นลมนะครับผมเห็นเขาเดินอยู่แล้วเขา
โอ้บอกมาเลย
ใช่เหรอเมื่อกี้มือกูสามหมัดกันยับเลยนะ
ครับ
ปตี้ว่ะ
แต่เจ็บที่ต้องรู้
เฮ้ยนายหัวหน้านายลูกพี่นายเป็นร้องเสียงเพี้ยนเหรอ
ทำไมใช่สิลูกพี่เราปัญญาอ่อนเลยอย่างนี้เอาอะไรกันบ้างเฮ้ย
บอกว่าประธานคอนนี่จะปลอดภัยไหมครับ
ไม่ต้องนอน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 
ว่างมั้งตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวถาม
ประธานคอนนี่จะปลอดภัยไหมครับ
ไอ้โง่ไอ้พาโล
เออหมอครับเฮ้ย
เสร็จแล้ว
เฮ้ยกำลังไปหาว่ากำลังไปหาว่ากำลังไปหามึง
เอ้ยมึงเดินเข้ามาด้วยมึงเดินเข้ามาด้วยบอกว่าประธานคอนนี่จะปลอดภัยไหมครับ
มาเลยเหรอ
ฝากบัตรประชาชนค่ะ
โอเคครับ
เลยครับ
2 จุด
คุณหมอครับ
ค่ะ
ท่านประธานคนนี้จะปลอดภัยไหมครับ
อาการไม่เป็นอะไรมากนะถ้าแค่
เพิ่ม
ถ้าเดินเดินอยู่แล้ววูบ
วันนี้มาหามาโรงพยาบาล 5-6 รอบ
เขาเจ็บครับ
ก็ผิดก็ผิดก็ผิด
สงสัยเป็นผมไม่คิดนะครับเนี่ย
โอ้
จุ๊ย
โอ้ยตังก็ไม่
อ้าวสวัสดีครับ คุณขวัญสวัสดีครับ คุณขวัญ
เองก็พูดไป
สวัสดีครับ
เฮ้ยคุณกะลาช่วยผมหน่อยดีคุณกะลาช่วยผมหน่อยดี
โอ้โหไม่ใช่ไม่ดีเลยทำร้ายผู้หญิงอ่ะ
โอ้
ติดต่อไอ้กะลาดิ
ต้มรถให้เขาเลย
งาน100 ล้านเราอ่ะ
ว่า
อะไรครับท่าน
งาน100 ล้านเราอ่ะไปติดต่อกะลาดิ
ท่านจะเอาเงินไปทำอะไรหมดเหรอครับ100 ล้านเนี่ย
เอาไปทิ้งเพราะหัวใจมีแค่ดวงเดียว
เจ็บของเขาพังก็ต้องซ่อมให้เขาตี
ไปแล้ว
เดิน
กะลาขอเบิก
รู้เปล่ารู้เปล่าผมอยู่
ไปแล้ว
บ้านผมยศอะไรรู้เปล่ารักษาการแทนพันลง
เออแล้วไอ้เหี้ยวะไอ้เหี้ยอะไร
รักษาการแทนพันลงคนเก่า
นั่งดีๆไอ้สัตว์
ว่าจุด
ไอ้แสงอุ้มกูไปเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมอไซค์ต้องซ่อมไงวะ
ฮะ
ไอ้ต้ามอไซค์ซ่อมไงวะ
โดนเลย
อ่ะ
ไอ้แสงแสง
น่าเลิศจริง
ไอ้แสง
ว่า
พี่ผม
อุ้มกูออกไปข้างนอกเลยขับรถหนีไปเลย
เอาดีไม่เอา
เอาเลยเอาเลยเร็ว
แต่แป๊บนึงนะคุณขวัญ
ไม่เอา
ให้มันเห็นให้มันเห็น
มานี่
อุ้มกูอุ้มกู
โอ้ยผม
เข้ามาเข้ามา
ให้อันหนึ่งแล้วกัน
อุ้มกูไปเลยอุ้มกูไปเลยออกลงมาเลยทำเสียงด้วยแหมแหม
ไม่เอาไม่เอา
เอาดีเอาดี
ไม่เอาไม่ตัวมึงดินนิ่งอ่ะเอาไม่ตัวมึงต้อง
ได้น้อง
ไม่กูอุ้มเองกูอุ้มเอง
จัดไปปูนแล้วด้วยนะ ตอนนี้ขอครับอันนั้นขอเหล็กก้อน
แหม
เฮ้ยมันถือมีดมา
เฮ้ยนายที่ขับรถเราดีกว่าเฮ้ย
กันแดงอยู่กัน